เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูก็จะมารีวิว ทรงกระบอกค่ะ
รูปทรงกระบอกเหรอคะลูก เราจะเอาขนมที่เราทาน มาเรียนรู้ รูปทรง
อันนี้เยลลี่ที่หนูกินเหลือหนึ่งอันแล้วค่ะ
รูปทรงเรขาคณิตนะคะ วันนี้คุณแม่
อันนี้ก็จะเป็นลูกวงกลม
รูปวงกลมใครไม่รู้จั
รูปสี่เหลี่ยม
ก ไหนคะรูปสี่เหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยม นั่นเองก็คือคำว่ารูปทรงก็คือจะมี หลายด้านแบบนี้
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
มั่วนะคะลูก อันนี้เรียกว่ารูปทรง กะ
บอ
นะ ตอบได้นี่นา โอ้ย น้ำลายไหลเชียร์
อัน
อันนี้รูปทรงอะไร ใครตอบได้ เส้นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นอะไรลูก
เส้นมุม
เงี้ยเส้นตรง ใครเห็นว่าเป็นเส้นตรง
เส้นตรง
เส้นตรงนั่นเองนะคะ
หนูทำการบ้านหนูก็
เขียนเส้นตรงนั่นเอง
เห็น
เดี๋ยววันนี้น้องซีจะมารีวิวทำการบ้านให้ดูด้วยว่าฝีมือการเขียนเป็นยังไงบ้าง
จิก หนู
เอ้ยซี
แอบกิน
อันนี้รูปทรงอะไรบอกแม่อีกครั้งหนึ่ง รูปทรงวงกลม อันนี้ล่ะคะลูก อันนี้จะเรียกรูปทรงได้ไหม
ได้ มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เก่งมากตบมือให้ตัวเองก่อน คุณแม่จะถามว่าในรูปนี้มีสี่เหลี่ยม เล็กอยู่กี่รูป น้องซีนับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ถูกไหมคะคุณผู้ชม ตบมือให้หน่อย ได้รางวัลไปเลย อันนี้รูปทรงสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง เดี๋ยวคุณแม่จะ แบนแบนแบน
แม่สด
คุณแม่จะทำเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่เป็นนะคะ มันแตก ไม่เป็นไร เอาคงไว้แค่นี้ อันนี้คือรูปทรงกระบอก หรือว่าถ้าเป็นแนวนี้ก็คือ รูปทรงวงรีเดี๋ยวแม่จะให้น้องซีประดิษฐ์รูปอะไรดี
แนวนะ
น้องซีจะทำรูปอะไรในจานนี้ให้เพื่อนๆดูดิ เรามีของอยู่4อย่างนี้
ทำลูกหมดลูกเลยค่ะ
5อย่างนี้ ลองต่อสิลูกว่าจะเป็นรูปอะไร ทำอะไรคะนะ
ทำสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ทำเหมือนแม่
นี่ทำไมมันแต่งนิดเดียวอ่ะ
แตกนิดเดียว
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรคุณแม่จะทำเป็นอะไรดีนะ อันนี้เป็นสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น
ก็ของเล่นค่ะ
ของเล่นตั้งอยู่บนสนามหญ้าหน้าบ้าน
อ๋อสนามกอล์ฟ
สนามกอล์ฟ นี่ แต่โอ๊ย กิ้งค่ะ
กิ้งกระมัง
กิ้งกะละมัง
บ้ากระมัง
บ้ากะละมังนี่ คุณแม่จะเอาของเล่นไว้บนสนามกอล์ฟแบบนี้
นี่ค่ะ
หนูทำเป็นรูปอะไรคะ
งูเลื้อยค่ะ
งูเลื้อยอุ้ยเหมือนมาก งูนอนขดอยู่ วันนี้คุณครู อิ๋วคุณครูอุ๋ยเตือนเรื่องอะไรนะคะ เวลาออกจากบ้าน เวลาใส่รองเท้าให้ระวัง เพราะว่า หน้าฝนใช่ไหมคะลูก ให้ระวัง
ต้องขอรองเท้าค่ะ
ต้องขอรองเท้าก่อนใส่นะคะ
เพราะว่ามันเปื้อนดิน
ไม่ใช่เปื้อนดินสัตว์ร้ายด้วยสัตว์มีพิษด้วย อันนี้
มันเปื้อนดินแม่
รูปทรงเรขาคณิตจบไปแล้วทะเดนเก่งมาก
แต่ว่าหนูจะดีเป็นชมก่อน
รีวิวแปลงโฉมก่อนตบมือให้ตัวเองหน่อย บ๊ายบาย น้องซีกับคุณแม่ ลาไปก่อน หลับไปแล้ว
แกล้งค่ะ
แกงหลับบ๊ายบายนะคะ